สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังลงไปหาพี่ๆนักข่าวข้างล่าง พอดีพี่นักข่าวช่องสามเขาจะมาขอสัมภาษณ์เรื่องน้องกระต่ายเสียแล้วก็ ทำไมอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่า จะบอกว่า อาจจะไม่ได้อัดเบื้องหลัง เพราะว่าไม่มีตากล้องไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรา เดินลงไปหาพี่ๆนักข่าวดีกว่านะครับว่า เขาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผม แพนกล้องไปหาพี่เขาแล้วกัน สวัสดีครับ ช่องสามใช่ไหมพี่ <laughs> อันนี้เป็นพี่นักข่าวนะทุกคน <laughs> ขอถ่ายได้ไหมพี่ อันนี้พี่นักข่าวนะ สัมภาษณ์กันแต่เรา ไม่เห็นเบื้องหลังแน่นอนนะครับ
เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เหตุการณ์ที่โรงงานมันระเบิดเกิดไฟไหม้แล้วทำให้มีภาพคนรักสัตว์ คือกระต่ายเนี่ยตกใจช็อกตายหมดบ้านเลยเนี่ยน้องไบร์ท
อืมบ้านหลังนี้เขาเลี้ยงกระต่ายเอาไว้สองตัวและเสียงระเบิดมันดังมากนะคะกระต่ายช็อกตายไปเลยสอง
เหตุระเบิดตรงกิ่ง
มันมีอยู่สองตัว
ตัว
แก้วอ่ะมันดังสนั่นใช่ไหมจนตอนเนี้ย
ค่ะ
ทำให้กระต่ายผมตายไปตัวหนึ่งเว้ยผมมีอยู่สองตัวคือตอนเช้าน้องไม่เป็นไรเลยแต่น้องคงช็อกหนักช็อกหนักมากอะครับดูดิ น้องไปแล้วอะ
ไอ้นี่ก็สั่นปันก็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 สั่นแม่ก็อุ้มมันมาโอ้มัน
เหตุระเบิดอะ คือทุกคน
นี่ฮะ
ตอนแรกตายตัวเดียวแต่พอต่อมาตัวที่สองก็ตายลงเท่ากับตายหมดบ้านเลยนะคะ
เหตุระเบิดตรงกิ่งแก้วอ่ะมันดังสนั่นใช่ไหม จนตอนเนี้ยครับ
เดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อนะครับหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมแจ้งเข้ามานะครับว่าอยากจะติดตามข่าวสารเรื่องอะไรอย่างไร จะได้พยายามจะนำเสนอคู่กันไป
ค่ะ
จะเป็นเรื่องไฟไหม้ระเบิดซึ่งวันนี้
ไปดูเรื่องของความสูญเสียกันต่อนะฮะนอกเหนือจาก ความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็ยังมีมีคนเนี่ยนะฮะเขาลงโพสต์ภาพกระต่ายของเขาเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะเพราะมันมีเยอะแยะมากมายเลยในแถวๆนั้นเนี่ยนะฮะมีกระต่ายเนี่ยตายเพราะมันตกใจเลยคุณผู้ชมครับ เห็นไหมฮะเขาลงไว้เนี่ยคือมันได้ยินเสียงระเบิดตุ้มขึ้นมาเนี่ยมันตกใจมันช็อกมันตายเลยคุณผู้ชมครับ เจ้าของกระต่ายเนี่ยชื่อว่าปรีดีวิถีนนท์นะฮะ เนี่ยครับเขาบอกว่าบ้านของเขาเนี่ยนะฮะอยู่ห่างกับที่เกิดเหตุประมาณสักสี่กิโลเมตรกว่าๆครับ โดยขณะเกิดเหตุตอนนั้นตีสามทุกคนนอนหลับหมดแล้วแหละฮะตนเองก็นอนข้างบนก็เหมือนกับไม่ได้ยินเสียงอะไรแต่พ่อกับแม่นอนข้างล่าง ได้ยินเสียงระเบิดก็ตกใจตื่นนะครับ เนี่ยปรากฏว่าน้องถุงทองนะฮะเขาบอกว่าตัวแรกเลยวิ่งพล่านในกรงนะฮะ เนี่ยครับ คือถุงเงินเนี่ยอยู่ในบ้านถุงทองอยู่นอกบ้านก็มีอาการชักแล้วตาย
ตรงกิ่งแก้วอ่ะมันดังสนั่นใช่ไหม
อ่ะเนี่ยครับเขาร้องไห้ใหญ่เลยนะ
จนตอนเนี้ย ทำให้กระต่ายผมตายไปตัวหนึ่งเว้ยผมมีอยู่สองตัว คือตอนเช้าน้องไม่เป็นไรเลยแต่น้องคงช็อกหนักช็อกหนักมากอะครับดูดิ น้องไปแล้วอะ
เนี่ยครับ อันนี้คือถุงทองนะฮะ ถุงทองเนี่ยตายนะฮะอยู่คืออยู่ในบ้านขอโทษนะอยู่นอกบ้านนะครับ
คือทุกคนครับ เหตุระเบิด ตรงกิ่งแก้วอ่ะ
แต่ถุงเงินเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหม
อยู่ในบ้านก็เกิดอาการชักเหมือนกัน
จนตอนเนี้ย ทำให้กระต่ายผมตายไปตัวหนึ่งเว้ยผมมี
นะครับประมาณสักสิบโมงอ่ะ เขาบอกถุงทองตาย
นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดนะทุกคนคือ
อืม
แม่เราได้อพยพมาอยู่ที่ร้านที่สุขุมวิทเก้าสามแล้วน้องก็เกิดอาการชักเกร็ง
เนี่ยครับ อืม เอาลองฟังเสียงทางคุณเจ้าของหน่อยครับคุณปรีดีครับ
พอตอนเช้ามาทุกอย่างปกติ แต่แม่บอกว่าตอนตีสามที่ระเบิดตูมเนี่ย น้องถุงทองก่อนที่เสียตัวแรกอ่ะ วิ่งพล่านอยู่ในกรงเลย แม่ก็เอามาปลอบทั้งสองตัวเลยถุงทองก็ปกติ แต่สักพักอยู่ดีๆถุงทองร่วงไปเลยในกรงแล้วน้องถุงเงินเนี่ย แม่บอกจากวิ่งเล่นอยู่ดีๆเกิดอาการชักอีกครับ ชักปุ๊บแม่เอามาอุ้มน้องร้องแบบเสียงแม่บอกเสียงเหมือนนกเลยแบบปี๊ดเลยอะครับสองทีเท่านั้นแหละน้องคอร่วงไปเลยปั๊มไม่ขึ้นจริงๆเราเป่าลมอะไรก็แล้วก็ไม่ขึ้นเขามาด้วยกันเขาไปด้วยกันผมว่าก็น่าจะใช่นะเขามาด้วยกันไปด้วยกันแม่รักมากเดี๋ยวซื้อเสื้อเดี๋ยวให้ซื้อที่นอนอะไรอย่างเงี้ย รักมากครับ
นี่แหละครับ
คือเหตุการณ์นี้นะคะ หลายคนตกอกตกใจหมวยเองมีเพื่อนหลายคนที่มีบ้านอยู่ใน
อือหือ
รัศมี ห้า กิโลเมตรค่ะ เขาเองบอกนะคะ บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็บ้านที่อยู่เนี่ย คือเป็นร้อยหลังเลยนะคะ ที่กระจกแตก
อืม
ด้วยแรงของระเบิด
ก็มีภาพหลายภาพนะครับจริงๆแล้วที่เอ่อเขาได้มีการนำออกมาให้เห็นกัน
ค่ะ
นะฮะบางคนเนี่ยนั่งดูหนังดูทีวีกันอยู่โอ้โหภาพระเบิดตู้มขึ้นมา
ค่ะ
ผมก็ได้สัมภาษณ์กับพี่นักข่าวเมื่อสักครู่ไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปใน YouTube เลยนะตอนนี้เลยว่า เราไปออกช่องนั้นแล้วเป็นยังไงแม่งคือไม่ได้เซ็ตผมไม่ได้แต่งอะไรเลยสดมากเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับผมขอขอบคุณทาง ไทยทีวีสีช่องสามด้วยนะครับที่ให้ความสนใจในในข่าวของผมข่าวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นอีกส่วนหนึ่งข่าวในการเห็นผลกระทบผลกระทบต่างๆอ่ะเกี่ยวกับ รอบข้างที่เกิดเหตุระเบิดของโรงงานที่กิ่งแก้วนะฮะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันไปรอติดตามในช่องเรา Bat Drummer Rider แล้วก็ไปติดตามในช่องเที่ยงวันทันเหตุการณ์ในวันที่ หกกรกฎาคมสองห้าหกสี่ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายครับทุกท่าน